Lotto Banban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะอืมวันนี้ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยวันที่สิบเอ็ดมาฝากกันเนาะเมื่อวานนี้สูตร Lotto Banban หลุดนะคะ ไม่รู้ตัวเองไปจับศูนย์ห้ามาจากไหนเหมือนกันนะเมื่อวานนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะวันนี้มาลุ้นกันใหม่นะทุกคนวันนี้จะดูไปก่อนก็ได้นะคะหรือว่า อืม ก็เผื่อใครมีตัวชอบเหมือนกับ Lotto Banban ก็มาลองดูกันนะคะวันนี้เนาะ นะคะวันนี้ Lotto Banban ก็จะมีเด่นมาให้นะเด่นวันนี้ Lotto Banban จะมีให้ก็คือเป็นหลักแปดแล้วก็สามนะคะวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับแนวทางวันพรุ่งนี้นะคะใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะแล้วต้นบ้านก็ไม่ได้บอกว่าจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็พยายามนอนดูเลขให้อยู่นะคะก็อยากให้เข้าทุกวันนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะวันนี้เรามาลองดูกันนะคะ สำหรับแนวทางสองตัวเนี่ยก็ จะเอามาจากสามตัวคือตรงนี้นะคะทุกคนก็คือเราจะเล่น นี่นะคะช่องนี้นะคะแปดสามตรงนี้นะอันนี้สำหรับแนวทางสามตัวนะคะ นะ ก็จะได้ตามนี้สีส้มก็คือตัวเน้นนะคะ แล้วต้นบ้านจะได้วันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นสามศูนย์เนาะ ที่จะได้วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเขียนเขียนไปก่อนนะค่อยเอาขึ้นไปข้างบนนะคะก็จะเป็นสามศูนย์นะทุกคน สามศูนย์ สามหนึ่งนะคะ สามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ดนะคะ ส่วนหลักแปดก็จะมีแปดสองนะทุกคนแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะคะก็จะได้เป็นสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดชุดนะคะวันพรุ่งนี้นะคะ เอาละค่ะเราก็จะได้ตามนี้นะสำหรับสองตัวนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะยังไงก็ขอให้มันเข้าเนาะขอให้แบบเด่นๆเข้าอ่ะนะคะเนาะ แล้วต้นบ้านก็อยากให้ทุกคนได้มีค่าขนมกันนะคะก็มาลองดูกันนะจะตามก่อนก็ได้หรือมีตัวไหนที่ชอบเหมือนกันก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะลองนับขึ้นนับลงอะไรดูก็อย่างที่บอกนะคะก็ลองดูแนวทางที่ต้นบ้านให้ก็ลองนับขึ้นไปจากที่หลักที่ให้ไปก็ได้นะคะ นี่นะคะก็จะได้เป็นชุดนี้นะคะ ชุด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองก็ตามนี้เลยค่ะชุดสองตัวนะคะที่เราต้นบ้านจะให้นะคะส่วนตัวเด่นที่เราต้นบ้านขีดไว้เนาะก็จะได้เป็น สามหนึ่ง สามหกแล้วก็แปดสามนะคะ สามหนึ่ง สามหกแล้วก็แปดสามนะทุกคนสำหรับตัวเน้นเด่นในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะวันพรุ่งนี้นะสามหนึ่ง สามหก แปดสามนะคะ อืมทำไมเราไม่กันสามเก้าไว้ด้วยนะคะ อืม ยังไงก็ลองดูนะคะเผื่อจะเผื่อมีตัวไหนชอบอยู่นะคะก็ลองดูกันได้นะคะทุกคนก็ไม่ได้บอกว่าจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างที่บอกนะคะว่าใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับสามตัวที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเลื่อนลงมาให้ดูอีกก่อนนะประมาณนี้นะทุกคนสามตัวนะคะนี่แนวทางสามตัวนะ แนวทางสามตัวจะได้ประมาณนี้นะคะส่วนตัวเน้นเด่นก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะหกสามหนึ่ง หกแปดสามแล้วก็หกสามหกนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะหกสามศูนย์ก็น่าเล่นนะทุกคนวันพรุ่งนี้นะคะ ยังไงก็เมื่อวานนี้ให้ลุ้นศูนย์สามใช่ไหมก็คิดว่าหลักศูนย์น่าจะมาแต่ไม่มาแฮะนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะเรามาลองดูกันนะคะ นะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเน้นเด่นก็สามหนึ่ง สามหก แปดสามเนาะยังไงก็มาลองดูกันนะคะ อืม แปดสาม สิบเอ็ดนะคะ โอเคพรุ่งนี้เรามาลองลุ้นกันเนาะว่าจะมาไหมแปดสามส่วนส่วนในใจส่วนในใจเราตัวบ้านอะชอบแปดสามนะทุกคนชอบสิบเอ็ดกับสิบสาม ชอบแปดสามกับแปดห้าค่ะคนพรุ่งนี้นะทุกคน อันนี้จากเราต้นบ้านนะมาลุ้นกันว่านะคะ แปดสามจะมาไหมนะคะ ตัวมันเลยนะที่เราต้นบ้านให้เนี่ยคือแปดสามนะคะ มาลองลุ้นกันนะพรุ่งนี้ทุกคนว่าแปดสามจะมาไหมยังไงก็ขอให้เด่นๆมันเข้าเนาะยังไงก็พรุ่งนี้มาลองดูกันขอให้ทุกคนเฮงรวยๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ต้นบ้านด้วยนะคะยังไงพรุ่งนี้มาลองลุ้นกันอีกวันหนึ่งนะคะทุกคนเฮงรวยๆสวัสดีค่ะ